สวัสดีนะคะทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกมฟรีไฟเหมือนเดิมนะคะซึ่งภารกิจของเราวันนี้นะคะก็คือจะมาตามหาคนในฟรีไฟนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มาในโหมดปกติซึ่งโหมดปกติที่ไม่ได้ลงแรงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอเป็นบอสมากกว่านะคะซึ่งบอทเนี่ยคือเรายืนอยู่เฉยๆก็ยิงไม่โดนล้วนะคะเราก็จะมาตามหาคนกันนะคะว่าในเกมเนี่ย มันจะมีคนถึงครึ่งหนึ่งหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูที่ติดติดเกาะด้วยกันเมื่อกี้นี่คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งบอดนะคะก็สามารถดูได้ง่ายเลยบางทีการแต่งตัวมันไม่แมทกันก็เป็นบอดนะคะแต่ว่าไม่ใช่เสมอไปนะเออว่าแต่ว่าได้ยินเสียงเท้าอะ่ะได้ยินเสียงเท้าอะ่ะแต่โอ้โหเกาะไม่มีไม่มีอะไรเกาะก็ไม่มีมียาโอ้ได้ยินเสียงเท้าทุกคนมันอยู่ข้างล่างแน่เลยนั่นไงนั่นไงนั่นไง,นนไง อไม่มีปืนไม่มีปืนเอามันก็มีไม,ม่ยิงเราลูกซองลูกซองสองก็บอกอลูกซองสงก็บอกเหรอลูกซองมีเออมึงม,ม,ม,มีแต่มึงไม่ยิงกูเิแค่โอ้ยพูดไม่พอต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีมันก็ตามอารมณ์มเนาะเออต้องขออภัยด้วยนะโอเค เดี๋ยวเราหาคนกันต่อเลยแล้วกันเมื่อกี้สองคนนี้คือคนนะส่วนไอ้คนวิ่งอยู่นี่ก็น่าจะคนนะคะด้จากการวิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงใครยิงใครอยู่บนบ้านแล้วไงอยู่บนบ้านแล้วไงอยู่บนบ้านก็ดาวได้นะครับเอออยู่บนบ้านไอน้นี่ก็ซุ่มจังไปดึงเพื่อนอย่างนี้เลยโอ้ย <c oughs> เอาเ <c oughs> นองพี่ดีมายืนอะไรอยู่ตรงนี้ตกใจหมดเลย ถ้ามืนเดี๋ยวมายืนอยู่กับแพะเฮ้ยเฮ้ยตุ๋ยหลังเหรอตุ๋ยหลังตุ๋ยหลังไหายหลังไปสิหายหลังไปสิครับแต่ว่าต้องปั๊มยาก่อนนะตอนนี้กัวเไอ้บนหลังคามันจะมาตุ๋ยดากแล้วเนาะขอปั๊มยาก่อนแป๊บหนึ่งแต่ว่าไอ้คนเมื่อกี้ไม่ตายนะที่เรายิงดาวไปเพื่อนไปช่วยแล้วนะแต่ว่ามันยิงกันอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ เออหรือยิงกันอยู่ฝั่งนูน้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปคือเกาะก็ไม่มีอ่ะต้องหาก่าแล้วตอนเนี้ยมันยิงกันอยู่บนบ้านนะเมื่อกี้ขอฟาร์มของแป๊บหนึ่งโหคนนี้ก็ไม่มีเกาะโอเคแต่ก็มียาก็ดีเอามามเลยอะไรอยู่ตรงนี้าเลยอะไรอยู่ตรงนี้เสียดายจังเข้าชาร์จเลยแล้วกันเอาปั๊มกันเร็วจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ,บตายเอาเอาเดี๋ยวพึ่งโอ้ยคุณจะตายไหมเนี่ยจะได้ปั๊มยาไหมเนี่ยโ้โหข้างหลังนะ่ะบอดแน่นอนแต่อันเนี้ยต้องจัดการก่อนี๋ยวเดียวไปไม่มียาแน่นอนไม่มียาแน่นอนเจอปลื้ดเดียวสั้นๆหงายหลังไปเด้เนี่ยไอ้คนเมื่อกี้อ่ะที่เดินตามหลังไอ้เสื้อส้มมาเมื่อกี้อ่ะ เป็นบอดนะทุกคนดูจากการวิ่งหนึ่งวิ่งช้า2ใส่ชุดมาคือแบบเออยังจะไปเตะบอลอยู่เลยอะมันหมดยุคเตะบอลไปแล้วนะช่วงนี้นะคือมันไม่ใช่ซีซันของมันแล้วนะคะแต่ว่าบางทีก็เจอนะที่เป็นบอดเอที่เป็นคนแต่ว่าแบบอเอ,เ,อเดี๋ยวเดี๋ดีวนนี้ก็บอดอน,น,นนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมเนี่ยบอดมันจะยิงแบบยิงไม่โดน ฟาร์มก่อนแต่บอดยิงบอดก็ดีนะมันก็ได้วัดกันว่าแบบเราจะยิงบอดได้กี่คิวกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะมาให้เช็คฝีมือนี่บอดก็ถามว่ามันยิงโดนเราไหมมันก็ยิงโดนนะคะแต่ว่าจะให้เราตายไหมมันก็ยากหน่อยนะนอกจากแบบเราจะบั็กหรือว่าเราจะแบบออกจากเกมกระทันหันอะไรเงี้ยเรายืนให้เขายิงเงี้ยก็จะ,ะเขาก็จะยิงเราตายได้นะคะแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะบอดนะ บอดมันก็ต้องมีการพัฒนาบ้างแหลนะเนาะเออโอเคนะคะไปกันต่อเฮ้ยข้างหลังข้างหลังยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยยาก็ไม่มียาก็ไม่มียาก็ไม่ม,ม,มีแต่ว่ามันเป็นบอดมันเป็นบอดโอ้ยยิงเข้าตัวโอ้โหคือเกาะเราไม่มีไงเราโดนบอดยิงแบบเดียวเลือดเราก็ไม่เหลือแล้วประเด็นยาเราเหลือแค่สองกล่องนะ เราต้องหากรอแล้วแหละกรอนี่คนนี้ก็บอดคนนี้ก็บอด,บอดเยอะบอดก็ยิงหัวไปดิครับเออเนี่ยเจอคนมาแค่สองตี้นะตอนเนี้เจอแค่สองตี้ที่เหลือเป็นบอดหมดเลยอะ่ะขอเรียกแอดรอปก่อนแล้วกันนะคะคือเรียกแอดอปเราจะหาเอ,อ่อหากรอนะกรออีกแหละ กาะเออ,อจะหาเกาะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่ากรอหรือเกาะทุกคนเออแล้วก็พอดีว่านะคะทําภารกิจเนาะทําภารกิจเออ่เก็บขั้นนะคะก็เลยต้องเรียกแอดดรอปนะคะโอเคเดี๋ยวรอแอดดรอปมาแล้วเราก็จะดูเกาะเอา้าเดี๋ยวข้างหลัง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 บอดล้อบอดล้อบอดเหรอก็ยิงหัวไปดิ เดี๋ยวๆข้างหลังบอดมาเยอะจังวะทำไม่อดเยอะจอังอะทุกคนเนี่ยแค่อยู่ในพิค11คิวเนี่ยถ้าเอาคนจริงๆแค่4คนนะเออ4คนนะที่เหลือบอดหมดเลยนะโอ้โหเดี๋ยวๆเดี๋ยวย,วยิงมาจากฝั่งไหนอะอ๋อตรงนี้ชอบมายืนยิงจังเลยแหละตรงไอเนี่ยเดี๋ยวปัดโอ้ยคนนี้มีเกาะ2โอเค AR จำแมวจำแมวนี่เกาะแล้วแล้วเราก็ไปอัพเกาะ3นะคะเพราะว่าเมื่อกี้มีตายไปก่อนเซมีเกาะอีกไหมมีเกาะ3ามไหมเธอเกาะหนึ่งทักใครมาทักตอนนี้ในติกตอกเออทุกคนใครที่อยากติดตามเฮ้ยอยเพิ่งย่าเพิ่งอยเพิ่งเดี๋ยวขอพักเบรกก่อนขอริงไม่แม่นเลยอ่ะเนี่ยบอทมันชอบเป็นอย่างนี้เริ่มโมโหแล้วนะ คือมันมันมันยิงเราพอเรายิงมันมันจะหันหลังให้เราปุ๊บเราก็จะยิงโดนแต่กระทะมันอะเออแล้วมันก็ไม่ตายแล้วก็วิ่งหนีเราสุดท้ายแล้วก็ต้องวิ่งตามซึ่งบางทีแม่งมันก็พาเราไปตายพาไปให้คนอื่นยิงตายซะงั้นอะมันยิงกับคนข้างล่างออกตรงนี้ตรงนี้ยิงยิงอะไรอยู่ตรงนี้มางอาจลัดชั้นชั้นอุตส่าห์ยิงมันไว้แล้วอ่ะเออบอดแล้วไงใครแคร เนี่ยก็โหดกับบอดนะก็โหดได้เหมือนกันเนี่ยโมโหตรงกระท้านี่แหละบางทีแบบหันหลังให้เราแล,แล้วเรายิงโดนกระทัท้งๆท,ท,ที่ไม่มีกระท้าก็มีนะทุกคนอุ๊ยอีดแล้วบอดอุดแล้วเนี่ยมันชอบชอบมาอยู่อย่างนี้ชอบมาอยู่อย่างนี้เออแบบชอบยืนเอาหัวโผลให้เรายิงหัวนะบอดเนี่ยมันก็ยิงมันดีนะ ตรงนี้ที่ up, อับเกาะโอเคเรามีที่ up, อับเกาะตรงนี้แล้วเราก็มีอยู่ในพีกอีกที่หนึ่งโอ้ยตรงนี้มีเกาะสามทำไมฉันไม่เดินมาตรงนี้ก่อนแล้วฉันถึงได้อับเป็นเกาะสี่แล้วฉันก็ไปเดินเดินขึ้นไปบนพีกกลายเป็นเกาะขาวฮะกลายเป็นเกาะห้าโอแล้วเราก็รีบอับเกาะเราก็มาเจอเกาะสามมันก็น่าเสียดายโอ้บางคนก็แห้งนี่สิบสี่คิวเจอคนไปสี่คิวนะทุกคนคือมีคนมาบอกแบบ ทำไมพี่โหดจังครับคือพี่ไม่ได้โหดนะคะพี่พี่ยิงบอดนะน้องเออเรายิงบอดนะคะ <c oughs> เราไม่ได้เก่งนะเราเก่งแต่กับบอดนะเออเก่งกับบอดกับไก่อะไรเงี้ยฝ <c oughs> ีมือก็งันๆแหลกนะคะอาศัยเอนเตอร์เทนเอาเนาะโอเคก็ okay, ไม่ว่ากันนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะแฮ่ขำ <c oughs> ๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปหับ คนกันต่อเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็คิวไปแล้ว14คิวนะคะคน4คิวเองนะอันนี้คือเท่าที่จับทางได้นะคะก็คือ4คิวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแล้วมันผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่าบางทีก็ <S 2> <S 2> ดูไม่แม่นเหมือนกันนะบางทีเนี่ยเวลาเรายิงอะ่ะมันจะขึ้นชื่อใช่ไหมเออพอมันขึ้นชื่อแล้วบางทีมันจะบอกว่าอ่าฆาตกรผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเอ มันจะเป็นแบบโมโดยิงหัวฆาตกรผู้ชายฆาตกรผู้หญิงอะไรเงี้ยโอเคตอนนี้เราก็อัพเกาะ5เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพิ่มความทนทานความแข็งแกร่งนะจ๊ะเพื่อที่เราจะไปสู้กับบอทนะเฮ้ไม่ใช่นะคะเราก็ต้องไปสู้กับคนนะเออก็แค่มาทําให้ดูนะคะว่าในเกมเกมหนึ่งที่มันไม่ใช่แหลงเนี่ยมันจะเจอคนสักกี่คนแต่ว่าท้ายท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะ จะเป็นคนนะคะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าบอทก็โดนยิงตายตั้งแต่ต้นเกมนะคะแต่ว่าไม่แน่นะมันอาจจะพีก,ก็ได้นะคะบอทอาจจะเหลือเป็นที่1ก็ได้เราอาจจะตายบอทก็ได้เราก็บอกไม่ถูกนะจ๊ะโอเคตรงข้างหน้านะคะมีแอร์ดรอปนะเดี๋ยวขอดูคนก่อนนะเพราะว่ามันโล่งเกินไปอะ่ะไม่กล้าว,วิ่งเข้าไปกล่องนั้นตรงๆอะ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะกลัววิ่งไปแล้วแตกอะ่ะ โดนคนยิงไม่เท่าไหร่นะโดนบอดยิงตายนี่โอ้โหปิดช่องได้เลยอะทุกคนเออโอเคเดี๋ยวเราดูตรงนี้โอ้โมี s v d นะไม่เล่นแล้วกันนะคะวันนี้ก็ใช้สกาเนาะทั้งเกมละเออทุกคนซึ่งอ่มันมีสกาลายใหม่เข้ามานะคะก็คือสกาที่บัดมากับอ่ขั้นของเรานะจ๊ะเดี๋ยว คลิปหน้ามารีวิวให้ดูนะแต่ว่ามันก็แค่สกินนะมันไม่ได้เพิ่มดาเมจหรือว่าอะไรนะคะมันก็แค่ลายสกาาใหม่เฉยแต่ว่ามันสวยดีนะคะข้าน้อยชอบนะจ๊ะโอเควิ่งมาสักพักหนึ่งก็เหนื่อยพอสมควรแล้วคนก็ไม่ยันจะเจอเนี่ยเจอแต่บอดเนี่ยเหลือ6คนสุดท้ายแล้วอะ่ะมึงจะให้กูยิงบอดทั้งเกมเลยเหรอวะคนแน่ ถึงยิงกับบอดที่บอดยิงแต่บอดยิงแต่บอดชิ้นย่าตไปสิคะอ่ะปั๊มดิอ่าคนรักเพื่อนนะจ๊ะคนรักเพื่อนขอหัวหน่อยไม่ถือไม่ถือโอเคโอ้จับแมวเลยฮะถึงจะปั๊มเพื่อนขึ้นมาได้ก็ ไม่พ้นฝีมือฉันนะจ๊ะเมื่อกี้2คนเมื่อกี้นี่เป็นคนนะคะปรากฏว่ามีคน6คนแล้วนะส่วนไอ้คนที่มันยิงอ่ะเป็นบอทนะจ๊ะโอเคตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะสามคนสุดท้ายนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือเป็นคนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสัก8 0 9 0กก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคนนะเออบอทมันคงไม่เหลือมาถึงแค่นี้หรอก เพราะลำพังแคบวัดมันยิงเรามันก็วิ่งหนีมันก็โดนเราตุ๋ยหลังนั้นน็อกเอาไปแล้วนะเราแวงข้างหลังอ่ะคิวไหนวะน่าจะอยู่ในหอนาฬิกานะเพราะว่าข้างหลังเราดูมาเมื่อกี้แล้วมันไม่มีคนนะแต่ว่าก็แอบเสียวๆหลังอยู่นิดนึงไม่กล้าลงไปอ่ะทุกคนคือแบบมันยังไงอ่ะ คือค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่บนหอคอยแล้วถ้าเราวิ่งลงไปข้างล่างเข้าวงข้างล่างเนี่ยเราโดนแน่ๆเลยถ้าเกิดว่าเขาอยู่หอนาฬิกาเพราะวันเป็นที่โล่งเออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีไอวอลด้วยโธ่ไอวอลหายากจริงเลยทุกวันนี้บางเกมนี่เล่นนี่ไม่มีเลยนะรวมถึงเกมนี้ด้วยนะไม่มีไอวอลให้เราเลยมีแต่ระเบิด โอเคเราต้องเสี่ยงเข้าวงแล้วแหละเพราะว่าถ้าเรารอวงมันมาเราก็จะเข้าวงเป็นคนสุดท้ายเราอาจจะโดนดักยิงได้นะคะเดี๋ยวขอออมแล้วกันขอออมแล้วกันอแอบเสียวข้างหลังนิดนึงทุกคนบางทีเรามั่นใจว่ามันอยู่ในหอนาฬิกาแต่ว่าเราก็แอบเสียวๆข้างหลังนะเออบางทีตกใจมิ้วน้อยนะเออไม่น่าเอาเข้ามาด้วยเลยเหมือนขวางหูขวางตาเฉยๆนี่อยู่ไหนนะ มากับเราสิมาดวลกันหน่อยเปล่ามาดวลกันหน่อยเปล่าโอเคเราเข้าวงมาได้แล้วแต่ว่ามันเหลือสามสามคนสุดท้ายวงก็กว้างอยู่นะทุกคนวงมันก็กว้างอยู่นะคิดว่าน่าจะอยู่แถวหอนาฬิกาแน่เลยเพราะว่าวงก็อยู่ตรงนี้ด้วยเอาไงดีวะ เดี๋ยวรอวงสุดท้ายก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้นี่เราไม่ดูไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ทิศไหนนะเเฮ้ยเเดี๋ยวนะโอ้โหวงบีบฝั่งนู้นด้วยวงบีบฝั่งนู้นด้วยเราก็ต้องไปสิครับรออะไรครับ วิ่งแบบพี่ตูนวิง่งแบบพี่ตูนวิงว่งวิงว่งวิงว่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนอา้าวแล้วข้างหน้านะคะมันยิงกันแล้วนะโอ้นึกว่าตี้เดียวกันอยู่นิ่งแปดเก้าิบทีละแปดทีละเก้าเกาะอะไรวะเนี่ยนึกว่าเหลือตี้สุดท้ายตี้เดียวกันปรากฏว่าคนละทีมโอ้ทุกคนคนสุดท้ายเป็นบอดนะคะโอ้โหมาที่หนึ่งได้ไงวะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสรุปว่า